เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ Gaming นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Dragon Nest 2 Evolution อีกแล้วนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในสายอาชีพ Sorceress นะครับใครที่กำลังรอ Sorceress อยู่นะที่เป็นแม่มดนะครับสายโหดคนนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่าโอ้โหโหดมากๆเลยนะครับใครที่ชอบแบบ damage รุนแรงเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ ดูดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัว Sorceress กันบ้างนะครับผมว่ามี skill หรืออะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะ เริ่มกันที่เรื่องของ skill หลบหลีกก่อนแล้วกันนะครับ skill หลบหลีกของ Sorceress เนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมือนกับ skill Archer แล้วก็ Warrior นะที่เวลาหลบเนี่ยก็คือจะเป็นการหมุนนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นการ warp นั่นแหละมันจะพุ่งไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวานี่ก็แล้วแต่เราเลยนะไอ้วิธีการหลบนี้เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของเกราะป้องกันมาให้อยู่แล้วนะครับแทบจะทุกอาชีพเลยก็ว่าได้นะตรงนี้นี่ใครที่ชอบแบบสายหลบแบบนี้นี่ก็ลองมาเล่นตัว Sorceress ดูได้นะครับต่อไปนะครับผมเราก็จะมาดูในเรื่องของสายอาชีพกันบ้างสายอาชีพเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะครับ2สายด้วยกันนะสายที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น Elemental Lord นะครับผมตัวนี้นะครับผมสายที่ผมใช้เลยนะส่วนอีกสายนึงเนี่ยก็จะเป็น Force User นะครับสายนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับผมใครที่ชอบสายนี้ก็เดี๋ยวจะแนะนำสายนี้ก่อนแล้วกันนะครับสาย Force User เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการใช้พวกแรงโน้มถ่วงในการโจมตีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก skill หยุดหรือ skill ขัดอะไรพวกนี้นะครับมันมีส่วนช่วยในเรื่องของทีมเนี่ยเยอะมากๆเลยถ้าเกิดว่ามี war guild หรือว่าตีบอสลงด่านอะไรพวกนี้สาย Force User เนี่ยก็จะเป็นสำหรับคนที่ชอบเอา support เข้าทีมด้วยนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของความโหดหรือความแรงเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้โดดเด่นมากเท่า Elemental Lord นะครับผมเพราะว่าเรื่อง skill ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นแบบไปทาง support เพื่อนนะครับผมคอยช่วยขัดช่วยโจมตีบ้างนิดหน่อยนะครับ damage ไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้นนะและส่วนต่อไปเนี่ยก็คือสาย Elemental Lord ที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนี้เลยครับสายนี้เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดเนี่ย2แบบ2แนว skill ด้วยกันนะก็คือจะมีทั้งธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะครับผม skill ที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะธาตุไฟเนี่ยเทคนิคของการโจมตีครับเรามาดูในส่วนของ ulti กันนะ ulti เนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบวงกว้างเลยนะครับผมแล้วดู damage ที่ทำได้นะครับแรงมากๆเลยนะใครที่ชอบสาย damage แรงๆจัดๆเนี่ยลองใช้ธาตุไฟดูก็ได้นะครับและ skill อื่นอย่างที่ทุกคนทราบนะครับเห็นไหมการโจมตีแบบนั่งขี่ไม้กวาดหรือขี่กระทาอย่างเงี้ยโจมตีก็ได้อยู่เหมือนกันครับ damage ที่ทำเนี่ยมันจะ burn ไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะเป็นไฟไงมันเผาได้ตลอดเวลาเลยรวมทั้ง skill ตรงนี้ด้วยครับ AOE แบบจ๋าๆเลยนะถ้าคุณผู้ชมชอบสายนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับเน้นเป็นธาตุไฟเป็นหลักนะแล้วก็ Elemental Lord ด้วยนะเนี่ยครับ skill เนี่ยมันจะมีการยิงแบบนี้แล้วการหมุนไปมาได้เรื่อยๆเลยแล้วก็เนี่ยครับ ดีดทิ้งออกไปได้ในกรณีที่เขาเข้ามาถึงตัวนะข้อดีของมันเนี่ยก็คือวงกว้างเนี่ยแหละครับอย่างที่ทุกคนทราบนะมีการโจมตีที่รุนแรงแล้วก็ damage เนี่ยจัดจ้านมากๆเลยแต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันข้อเสียก็คือวิธีการร่ายของมันนั่นแหละครับมันใช้เวลาในการร่ายเนี่ยบางทีบาง skill เนี่ยอาจจะนานนิดนึงแล้วก็ในเรื่องของความบางเนี่ยบอกได้เลยครับว่าบางมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ชอบแบบว่ายืนหลังแล้วโดนล้วงบ่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ไม่จำเป็นต้องหยิบมาเล่นก็ได้แต่เรื่อง damage เนี่ยอันนี้รุนแรงจริงๆนะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการร่ายเวทนะครับเราสามารถโดนขัดได้ตลอดเวลาเลยนะครับที่เรายืนอย่างนี้นะถ้าโดนสะกิดนิดนึงก็คือหลุดแล้วครับผมหลังจากนี้ก็จะร่ายเวทต่อเนื่องไม่ได้แล้วและส่วนอีกสายหนึ่งที่ใช้ก็เป็นสายธาตุน้ำแข็งนะครับอันนี้คือเอาใจสายธาตุน้ำแข็งเลยนะถ้าใครชอบเล่นสายน้ำแข็งเนี่ยก็จะออกแนวประมาณนี้นะครับ damage เนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็เป็น AOE เช่นเดียวกันเลยนะออกจะแนวแบบว่าเน้นแบบตอดเลือดมากกว่านะครับแล้วก็ติดแช่แข็งเรื่อยๆสายสกัดสายดักอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะชอบแนวนี้ก็ได้นะสำหรับสายน้ำแข็งตรงนี้นะครับผมและในเรื่องของอาวุธที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับอาวุธที่เราจะใช้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด2อย่างด้วยกันนะก็จะมีคาถานะครับผมแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นสมุดแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผมสาย Elemental นะเปลี่ยนได้2อย่างเลยจะเอาสมุดก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นดอเป็นตุ๊กตาก็ได้ครับเรียก summon สัตว์มาช่วยต่อสู้อย่างเงี้ยหรือถ้าเป็นสาย Force User เนี่ยก็ใช้เป็นพวก orb ตรงนี้ก็ได้ครับมันจะมี orb อยู่นะซึ่งผมไม่ได้ใช้ไงมันก็จะมีแค่หนังสือกับตัวคาถาอย่างเดียวสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะครับใครที่จะใช้แบบเป็นสายอื่นนะที่ไม่ใช่สายแบบนี้นะครับได้หมดเลยสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับในเรื่องของอาชีพนี้นะคนที่อยากจะเล่นอาชีพนี้เนี่ยก็รู้ไว้หลักๆเลยนะครับก็คือตัวมันบางแล้วก็สามารถโดนล้วงได้ง่ายๆเลยแต่ในเรื่องของ skill เนี่ยรุนแรงมากเวอร์นะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของการขัดด้วยถ้าเกิดว่ามันมีตัวที่พุ่งเข้ามาติด stun หรือว่า CC เยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้ skill การร่ายของเราเนี่ยช้าลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังในเรื่องนี้นิดนึงแต่ถ้าถามในเรื่องของ damage เนี่ยโอ้สู้ได้สบายเลยครับใครที่ชอบเล่นสายเวทนะครับสายแบบยิงรัวๆแล้วก็ยืนอยู่หลังเพื่อนคอย skill แบบระยะไกลนะครับแนะนำเลยครับ Sorceress ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ